นี่นะคะเรากำลังเตรียมน้ำนะคะ อันนี้ก็คือเป็นน้ำที่ถูกพักไว้นะคะ เป็นไม่ใช่น้ำไม่ใช่น้ำอ่าน้ำก๊อกนะคะ เป็นน้ำน้ำแร่นะคะ แต่จริงๆแล้วใครไม่มีน้ำแร่คือเป็นน้ำที่ว่าเปิดก๊อกมาแล้วก็พักไว้สักอ่าคืนสองคืนนะคะ แล้วเราก็ไปตัดต้นอ่าเงินไหลมานะคะ ตัวธรรมดานะคะ กับเงินไหลมาอ่าตัวด่างชมพูนะคะอ่าตัวนี้นะคะอ่าแล้วก็มีตัวภูลงยาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชำน้ำกันไว้ก่อนนะคะ เนื่องจากเวลาเราน้อยนะคะ ก็ยังไม่มีเวลาที่จะลงดินนะคะ นี่นะคะอ่ะเดี๋ยวพี่มาทำอันนี้นะคะก็คือ ที่เราตักชำน้ำกันไว้นะคะ ไม่ได้ทาปูนแดงอะไรเลยนะคะ เพราะว่าเวลาน้อยจริงๆค่ะวันนี้ แต่ว่าอยากจะทำไว้ก่อน เพราะว่าไม่งั้นก็ไม่ได้ทำสักทีนึงนะคะ อันนี้น้ำเยอะไปนิดนึงก่อน อันนี้นะคะสำหรับตัวข้อเขาถ้าเขาน้อยนะคะ เราก็ใส่น้ำน้อยๆ อันนี้เป็นตัวเงินไหลมาด่างชมพูนะคะ จับแค่นี้นะคะ จิ้มน้ำได้เลย มันได้ทุกข้อเลยนะคะ ตัดข้อยาวๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จิ้มลงไป เอาตาขึ้นด้านบนนะคะ อันนี้ อันนี้ก้านยาวๆอย่างนี้ก็อย่างนี้เลยค่ะ จริงๆอย่างเงี้ย ปลูกได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแยกไว้ เนี่ยปลูกได้แล้วแหละ แต่ว่าเรา อ่ะแยกไว้ก่อนนะคะ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวมันหมดเวลา อันนี้ อันนี้เป็นยอด โอ้เนี่ย โดนหอยกินนะคะ อ่ะ เราก็ตัดทิ้งไว้เลยค่ะ อันนี้เป็นยอด อ่ะ ตัดนี้เลย จิ้ม อ่ะ จิ้ม อย่าให้น้ำท่วมอะค่ะ เอาแค่ อ่า แค่พอให้เหมือนรากเขาลงไปในน้ำมาพอแล้วค่ะ อันนี้ยาวไป อันนี้จริงๆเดี๋ยวเราเอาไปหมกกับขุยมะพร้าวได้นะคะ เดี๋ยวเราแยกไว้ก่อน เอายอดก่อน นี่เดี๋ยวไปหมกกับขุยมะพร้าวเป็นข้อๆไปนะคะ มันทำได้ง่ายๆหลายวิธีมากๆนะคะ อันนี้ เนี่ยเขาเป็น คือด้วยความที่เอาน้องไว้นานนะคะ เนี่ยจะมีแบบยอดแตกตาม ให้พี่ พี่ พี่มดลองดูสิคะเนี่ย ยอดมันแตกตาม ตามข้อตามตาใหม่แล้วนะคะ เนี่ยจิ้มไปเลย เอามาใช้วิธีบ้านๆง่ายๆนะคะสำหรับคนเวลาน้อย แล้วค่อยมาปลูกกันทีหลังนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู อี พี แป๊บหนึ่งอ่ะมามาดู อี พี กันแป๊บหนึ่ง อันนี้นะคะเป็น อี พี ที่เราเอ่อแช่น้ำไว้นะคะ อันนี้เป็นฟิโลหลังแดงนะคะ ฟิโลหลังแดงนี้เพิ่งเอามาเมื่อวานนี้นะคะ ก็มาจิ้มน้ำไว้เลยแบบนี้เหมือนกัน นี่นะคะ เป็น อี พี ที่เราเอาตัวนี้ดีกว่า นี่ค่ะ รากมา ยอดก็มา ใบมาแล้วนะคะ นี่ก็คือเดี๋ยวเราก็เอาไปปลูกได้แล้วนะคะ นี่ อันนี้ใช้เวลาไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำนะคะ ไวมากนะคะ ถ้าเป็นตัวเป็น อี พี นะคะ นี่ทั้งนั้นเลยนะคะ มียอดขึ้นมาแล้ว ตัวที่มียอดอยู่แล้วก็คลี่ใบใหม่ออกมานะคะ นี่ อย่างตัวนี้นะคะ รากขาวสวยสมบูรณ์ดีนะคะ เนี่ยทุกอันเลยนะคะ เป็นทุกอันเลยค่ะ ดูเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็เอาไปปลูกได้แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นวิธีการง่ายๆนะคะ ที่ใครยังไม่มีเวลาก็อ่าอ่าตัวตัวที่ใส่ popper นะคะ คือได้ความรู้มาจากขาช่องสกายแพนนะคะ อ่าแต่ว่าปกติอ่ะก็คือก็จะจิ้มน้ำไปเฉยๆ แต่ว่าเขาบอกว่าถ้ามีตัวนี้ก็เหมือนจะช่วยทำให้น้ำเย็นขึ้นนะคะ แล้วก็รากเขาก็จะเหมือนแบบแทรกๆดีขึ้นนะคะ อ่าเกาก็ว่าก็ดีเหมือนกัน เดี๋ยวจะใส่ popper ลงไปในอ่าตัวเงินไหลมาแล้วด้วยนะคะ นะคะ หลังจากที่เราหั่นแล้วนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ อันไหนที่ก้านยาวก็ใส่น้ำขึ้นมาเยอะนะคะ ถ้าอันไหนที่ก้านสั้นๆแบบนี้ ก็ใส่น้ำแค่พอท่วมรากนะคะ แล้วก็ตัวนี้ที่ไม่มีใบนะคะ เป็นข้อเปล่าๆ เดี๋ยวเราจะเอาไปช้ำขุยมะพร้าวนะคะ หรือว่าจิ้มไปในดินก็ได้นะคะ แบบนี้ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ก็เป็นนี่ลายชมพูใช่ไหมคะ ก็เอาจิ้มจิ้มน้ำไว้เลยนะคะ ปูลงยาก็จิ้มน้ำไว้ และสำหรับที่มันมีรากเยอะๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปลงกระถางได้เลยค่ะ เท่านี้นะคะก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เป็นวิธีง่ายๆที่ลองไปทำดูนะคะ ได้ผลดีเป็นการทำจำนวนได้ดีได้เร็วมากๆค่ะ ขอบพระคุณมากๆที่รับชมนะคะ ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้กาวด้วยนะคะ อย่าลืมช่องน้องไมค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ